โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับนี่ครับซุปเปอร์ไซย่าสามหมัดมังกร มังกรผงาดทะยานฟ้าอื้อหือท่าโคตรสวย การ์ดก็โคตรเท่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆ ภายในเกมกันก่อนดีกว่าครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ บอกเลยว่าตัวละครนี้ก็ มีลูกเล่นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะครับ น่าจะมีความสามารถ ตาม meta ช่วงนี้เนี่ยครบเลยทีเดียว เรามาเริ่มมาที่ Special Move นะครับ ก็จะมีเพิ่ม damage การ์ดฟ้าแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเลิก Attribute Downgrade เมื่อโจมตีโดนนะครับ แล้วก็มี Blast Armor ที่สวนการ์ด Blast คู่ต่อสู้แล้วไม่เสียเลือดนะ แล้วก็ถ้า Unique Gauge เต็มก็จะทำการ ล็อกคู่ต่อสู้ขณะใช้การ์ดฟ้าด้วยนะครับ เป็นเวลา สาม วิด้วยกันนะครับ เออ เจ๋งอยู่นะ คือไม่ให้คู่ต่อสู้เปลี่ยนตัวนั่นเองเนาะ ทางด้านการ์ดเขียวครับ ก็จะจั่ว Strike Art ขึ้นมือครับ ฟื้นฟูคินะครับ บวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้า Unique Gauge ครับของโกคูเต็มก็จะได้ฟื้นฟูเลือดด้วยนั่นเองนะ ทางด้าน Ultimate Skill ครับ ก็จะบวก Ultimate Skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด Sustain Damage คัดคู่ต่อสู้ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฆ่าตัวละครที่มีเลือดเด้งนะครับ มี buff ความสามารถอยู่ที่ สาม วินะ แล้วก็มี Blast Armor เหมือนเดิมครับ ไม่โดน damage จาก Blast นะครับ แล้วก็ความสามารถด้านล่างนะครับ ก็คือถ้าโกคูเนี่ยเก็บ Unique Gauge เต็มนะครับ ก็จะทำการยกเลิกแพ้สีขณะกด Ultimate Skill นั่นเองนะ จะคล้ายๆกับ การกด Main Ability ของ Super Saiyan สาม สีเขียวตัวก่อนนะ ก็คือมียกเลิกแพ้สีเหมือนกับตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ต้อง เก็บ Unique Gauge ให้เต็มก่อนครับ ถึงจะมีความสามารถ ของ buff ยกเลิกแพ้สีเข้ามานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Ability กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ Main Ability ครับ ทางด้านของ Main Ability นะครับ ก็คือจะสุ่มทำลายการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบครับ จั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือครับ รีเลือด สามสิบ รีคิ ห้าสิบ บวก damage เพิ่มขึ้น สามสิบ มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็ถ้า Unique Gauge ของโกคูเต็มแล้วกด Main Ability ก็คือจะฟื้นฟูเกจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเกจคู่ต่อสู้เหลือศูนย์นะ โอ้โห เอาจัด ทางด้าน Unique Ability ครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น มี damage เพิ่มขึ้นครับ รับ damage น้อยลง มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีลดค่าการใช้ Strike Art ลง ห้า หน่วย แล้วก็เมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามก็จะรีคินะครับ บวก damage นะครับ แล้วก็มียกเลิกการ cover พิเศษคู่ต่อสู้นะครับ สิบ วิทำงาน สอง ครั้งต่อหนึ่งเกม แล้วก็ Unique Gauge ของตัวละครนี้เนี่ยจะ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จากการใช้ Strike Art แล้วก็ Blast Art นะครับ หรือว่าถ้าสมาชิกในทีมเนี่ยตายถึง สอง ตัว Unique Gauge ก็จะเต็มทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค ต่อกันที่ Unique Ability ที่ สอง ก็คือจะมี Cover Strike นะครับ ผลักศัตรูออกไปในระยะไกลนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยการ์ดฟ้าได้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้ใช้ Strike Art หรือ Blast Art เนี่ยก็จะมีการรีเลือด สาม หน่วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รีคิ ห้า หน่วยครับ บวก damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ บวก damage Ultimate Skill เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทับได้ หก ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้า unique gauge ของโกคูเต็มนะครับ มันจะได้ทำการรีเลือดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปลดล็อกความสามารถที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ การ์ดฟ้าครับ การ์ดเขียว Ultimate Skill และ Main Ability นั่นเองนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมใช้ดีกว่านะ บอกเลยว่าตึงมาก ตึงอย่าง Equipment เลย โอเค ก็จะเป็นโกคูล้วนอีกแล้ว <laughs> ทีมหน้าตาคุ้นๆ ทางด้าน Equipment นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ยังเหลืออันนึงที่ยังไม่ขึ้น Z บวกนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP เลยดีกว่าครับ ไป มา มาครับ เจอทางด้านของ Saga for Movie นะ
どうしてもやるんだな。
Blast
相手に
อุ้ย โอเค ได้อยู่ หลบ ล็อกหลบ โอ้ย โดเรียบร้อยครับ เสียสาม อ่า ว่าแล้วเราก็ยังไม่เปลี่ยนตัว ยังไง ต่อการ์ดอย่างรุนแรง จุดอ่อนของเสียสามตอนนี้ก็คือผมดาวน้อยและ ค่อนข้างจะบาง เฮ้ยหลุด combo
オラが
ไตโดนหลบได้ หลบอีกหนึ่งที blast นะครับ เอาล่ะ มี cover การ cover พิเศษก็ต่อการ์ดกันยาวๆไป อืมได้มาครึ่งหลอด เลือดเราเกือบเต็มหลอด อ่า น่าเหมือนจะเกินสิบวิแรกแล้วครับ โดนตัด combo เรียบร้อย คู่ต่อสู้ก็น่าจะเช็คเวลาเปลี่ยนตัว เอ้ย เวลาความสามารถ unique เราเหมือนกัน คลื่นเต่าสถานฟ้า เอาไปครึ่งหลอดกลมๆ อุ้ย พอดีเป๊ะ นี่แน่ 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 เฮ้ย ไม่เป็นไร cover รับหมัด นี่ไง ถ้ากูไม่ทำแล้วใครจะทำ เฮ้ย ถ้ากูออกแล้วอะไรแดก ไปเลยเสียสาม เจตจำนงของลุงประยุทธ์ สายพับ เขาสลับคณะของโบลี่ อ่า สีเขียว คุยกันง่ายเลยแบบนี้ ต่อการรัวๆนะ อีกหนึ่งที การ์ดหมดแล้ว สลับ ยู ไอ แล้วกันเก็บ Ultimate Skill เสียสามไว้ปิดเกมเท่ๆ ตายซะ อืมโชกเข้าให้ หมัดสูญญากาศ เอ้า ไม่ตายเฉยเลย แย่แล้วโดนการ์ดฟ้าติดเฟนก็แพ้เลยนี่เรา เดินเข้าไป อ่า ยึกยักยึกยัก ปุ๊บ โอ้ กด Main Ability ครับ เหมือนเดิม สูตรเดิม Strike Blast Strike อ่า มันเขาจะยอมไม่ยอมเปลี่ยนตัวนะฮะ
オラが相手だ。
นี่ไงต่อเนื่อง เข้าไปกระแทก
オラが相手だ。
เบ่งพลังขั้นสุด ระดับ cosmic อื้อหือ พลังออร่าสวยจัด กด Main Ability เรียบร้อย Strike ไปหนึ่งทีก่อน เอาชัวร์กลัวไม่ตายแล้ว ไปครับ โอ้โอเคครับ จี จี
なかなかやるじゃねえか。
<laughs> มา ยังอยู่ใน Saga for Movie ใช่ไหม
本気で
เรายังไม่เรายังไม่เห็น Ultra ตัวที่สามนะ แล้วตอนนี้ก็ครบสามเดือนแล้ว ที่จริงผมคิดว่า part สองคงจะเป็นตัวละครระดับ Ultra แต่ว่าเป็น Legend Limited ตัวนี้นั่นเองนะฮะ เก็บ Unique Gauge ไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าตัวละครนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมากๆ ตอนมี Unique Gauge เหมือนมี passive อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากเลยนะ หลบ สลับ อ่า โดนไปอีกหนึ่งทีดิ เขามีตัว cover พิเศษอย่าง Goku ยู ไอ ครับ สลับ Goku ยู ไอ ขึ้นเต่าเขาจะ cover และเป็นอย่างที่เห็น ชัดชัดครึ่งหลอดไปเลย แล้วเขาเบ่งพลังดับ cosmic เหมือนกัน แท็บมา แท็บกลับ หลบมา หลบกลับ โอเค strike อือหือ ตานี่สวยจัด blast ไปก่อน โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมไม่มีเวลาเล่น พยายามจะกลับมาบ่อยๆ แต่อาจจะมาเป็นแบบคลิปแนะนำตัวละครครับ PvP เพียวๆ จัดทีมเฟียวๆ นี่ก็อาจจะน้อยหน่อยช่วงนี้ เวลาก็น้อยแล้วยังไปติดเกมอื่นด้วยนะ เรื่องของเรื่อง <laughs> นี่แหละคือปัญหา โอเค เตะ ทุบเข้าให้ยิง แต่ผมชอบอย่างหนึ่งของโกคูหมัดมังกรตรงนี้ก็คือ ถ้าปิดของมันหมัดมังกรเนี่ย คือต่อให้ฆ่าไม่ได้มันก็ยังเห็นแอนิเมชันหมัดมังกรเว้ย คือมันโอเคอะเพราะว่าท่าอื่นเนี่ย ไอ้ท่า Legend Limited ของคนอื่นเนี่ย มันจะไม่ได้ดูฉากสุดยอดที่เป็น signature ของมันนอกจากตอนฆ่าเขาได้แบบปิดเกมนะฮะ แต่นี่นี่ใช้ตอนเหลือสองตัวก็ท่าสวยอยู่ หมัดมังกร และได้ครับ ไปเลยโอ้โหเลื้อยเหมือนกับแอนิเมชันเปิดกาชา <laughs> ไม่ได้แกล้งนะ ไม่ได้ว่านะ นี่งับงับมึงเจอมังกรไคโดอุ้ยตูม และทั้งแสงสีเสียงแม่งครบอ่ะ สวยมากฮะ ยอมรับจริงๆ มา เป็นทีมประสม
どうしてもやるんだ。
ฮึบ ฮึบ ฮึบรักโอเคยัง ถือว่ายัง พอเป็นอยู่พอเป็นงานอยู่ เล่นเกมแรกผมรู้สึกเหมือน เล่นเกมใหม่เลยนะ ห่าง PVP เป็นอาทิตย์ สตาร์ทไปครับบราสโอเคได้มาครึ่งหลอดครับ อีกใบหนึ่งถ้าเล่นกับไอ้ ทาเบียนน่าจะดีกว่านี้นะ สำหรับไซยาสามนะครับแต่ว่า ผมพลัง ซุนแฟมิลี่ไง พลังแห่งครอบครัว โอเคต่อเนื่อง โจมตีแบบต่อเนื่อง การ์ดเขียว จั่วการ์ดฟ้าเอ้ยไม่ใช่จั่วการ์ดแดง <laughs> ไต โอ้บราสซ้ำอีกหนึ่งที โอเคตายมาหนึ่งครับ เรามีทางด้านของการ์ดฟ้า ผมชอบจำสับสนนะพอเห็นงี้ผมคิดว่าคลื่นเต่าแต่มันเป็นแอนิเมชันระยะใกล้ ทำให้ผมพลาดหลายรอบมาก ฮึบ เอาไปกิน โบะบะเรากด main ability ได้เลยนะเพิ่มเกรดแล้วก็ลดเกรดเขาเรียบร้อย <laughs> คือแม่งโคตรโกงอะ ลดเกรดเขาแล้วเพิ่มเกรดเราอะ มาโอ้สาวก จี ที ไม่เจอกันนาน เข้ามาเลย
どうしてもやるんだな。
นี่จะสั่งสอนแกเองโอ้บราสมา ตัด combo ไหมไม่ตัดก็เจอดิครับ รับนี่พลังคีของก๊อตน่ะ เอ้ยเอาเรียบร้อยอย่างนี้ไม่ต้องกดให้เมื่อยมือ พอพี่ auto win ไงล่ะนี่นะ รัวไปครับ สลับทางด้านของโกจิต้าสี่ตัด combo ไปก่อน หลบ อ่าได้อยู่ครับ นี่ไงแรงนะโกคู เท่ด้วย เราดูอันตราตัวใหม่ผมว่าน่าจะเป็นพวกตัวร้ายบ้างแล้ว มันจะวนลูปอย่างนี้แหละ ก่อนหน้าก็เป็น เมตาเอนดอย มาเป็นก็อตคิแล้วมาเป็นซุนแฟมต่อไปน่าจะเป็นตัวร้ายแล้ว โอเคเอาใจสาวกแต่ว่าตัวร้ายคนชอบอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะพวกเรานี่ชอบพระเอกไง เฮ้ยพาเพื่อนหนีไปหลบขึ้นเตาฮึบโอ้แย่แล้ว เฮ้ย ตูม เฮ้ย ล็อกหลบ โอเคโอ้ยอยู่นี่เกตยังไม่ได้เก็บเลย ไล่กระแทกสายชนอ้าวอันนี้ ต้องอึ๊บ โอ้ยช่วยช่วยละ โอเคยังได้อยู่ฮะ ถือว่า ยังมีบุญอยู่แล้วตามไปสไตล์ต่อเนื่องสลับทางด้านของซุปเปอร์ไซย่าสี่ครับ เราไม่สนครับเราจะต่อการ์ดเก็บ unique gauge เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งใน late game ความแข็งแกร่งใน late game อืม โอเคการ์ดหมดแล้วไลซิงรัดไปเลยครับ การ์ดเขียวประจำช่อง นี่ไง บลัสเข้าไป และเป็น นี่ นี่ อีจ้ะเรียบร้อย ออร่าโกคูแบงเท่จัด ได้มาตัวหนึ่งครับ เหลืออีกสองบลัส โอ้โดน ไม่ตัด combo ก็เสร็จดีครับ แล้วเขาไม่มีเกณฑ์หลบนะจังหวะนี้ ต้องเจอแหละอภิมหาคลื่นเต่าก๊อตคิ เรียบร้อย หายไปซะ ยัดเข้าไป สวยครับ เหลือตัวเดียวเราจะเก็บแอนิเมชันปิดเกมให้กับ ซุปเปอร์เซียสามอ้าหลบได้อ้าวหลบไม่ได้ <laughs> เฮ้ยปกติมันต้องกระแทกแล้วหลบได้ไม่ใช่เหรอ อ้าวเรียบร้อยอยู่ดี เหลืออีกสองวิ ดึงเวลารอลูกพี่ใหญ่ ดึงเวลารอตัวคอนเทนต์ อ่าเสียเกตหลบปุ๊บเรียบร้อย นี่ไงถ้าเราไม่ทำเอ้าโอเค จี จี ครับ
まだまだこんなもんじゃねえだろ。
มาอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปสั้นไปฮะ
おめえ、
โอ้ปล่อยโดนกระแทกเลยก็ได้ที่จริง
オラが相手だ。
แต่ว่าเราเอาความสามารถของโกคู ยู ไอ ถ้าเมื่อกี้นี้มีการ์ดฟ้าบนมือเรายอมให้เขากระแทกนะเพื่อจะได้ cover ไซยะสามนะครับ เคาน์เตอร์แล้วกดการ์ดฟ้า ล็อกหลบอื้อหือคมกริบสไตล์ไปครับเก็บ unit gauge ต่อเนื่อง คู่ต่อสู้เป็นสองน้ำเงินหนึ่งม่วง เหมาะแก่การปั๊ม unit gauge มากๆไม่งั้นเขาจะตายก่อน โอเค สไตล์ สลับกดการ์ดฟ้าคิพอแล้วยิง สลับทางด้านของโบลี่เข้ามารับครับ แล้วเราหลบ perfect แบบหลบดิจิตอลแล้ว perfect จริงๆ อือหือ กด main ability ฟื้นคีหน่อยเหมือนจะต่อการ์ดไม่พอและ blast ซ้ำไปจังหวะนี้ แล้ว blast ซ้ำไปจังหวะนี้ และ strike ซ้ำไปจังหวะนี้ สลับทางด้านของซูเปอร์เซสามทันพอดีแล้ว strike เข้าไป จังหวะนี้แล้ว Rising Rush ครับ โอเค blast โอ้ ไม่นะ ฟื้นเลือดกลับมา เอ้ย แท็บ สไตล์เลยโอ้โหแท็บแล้วสไตล์รวดเร็วเรียบร้อย ฮึบ โอ้ยหลบไปทำไมวะเนี่ยมาเรียบร้อยดิผมเรียบร้อย จังหวะนี้ลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเคยังตีไม่เข้าเท่าไหร่ สลับตัด combo เลยละกัน พับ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  นี่แน่สร้างความปั่นป่วนบราส หลบโอ้ยเชียละ เอ้ยอ๋อแล้วก็นี่ บ้านะ โอ้โหแรงยังวะ อ๋อมีไอ้นี่ของมันนี่ว่ะ unique upgrade ไม่ใช่ดิ equipment upgrade ของตัวเอง สลับรับ damage นะครับ เอ้ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนกลับมาเป็นโกคูนี่ว่ะชิบหายละ มันจะพลาด เราโดนมาครึ่งหลอดแล้วโกคูลงสนามอีกรอบหนึ่ง unique gauge หมดแล้วยิงการ์ดฟ้ามาหลบไปจังหวะหนึ่งแล้วถอยออกมาเอ้ยเอ้ยกว่าเสียวอะไรกันให้เข้าไปก่อนแล้วล็อกหลบแบบคมกริบ อีกสามวิแล้วตัวนี้ลงมาทำไมเหรอ คลื่นเต่าปิดบัญชีไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ สลับมาแล้วกด main ability ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ ก็ไม่มีใครทำยังไงล่ะ รอจังหวะประเด็นศึกยังไง เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วดืบไม่กระดืบแล้วเอาแต่โดนอือหือปิดฉาก หมัดมังกรปิดเกมได้สวยงาม เรื้อยแบบแอนิเมชันเปิดกาชาการันตี sparking กากๆแล้วมังกรม้วน อุ้ยแม่ทัพร้อยอสูร เรียบร้อยสีจักรพรรดิไปแล้วครับ <laughs> โอเค เท่มาก ปิดได้สวยฮะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย